ผมเคยสงสัยนะครับว่าทําไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุรมได้ภายในเพียงแค่สองวันด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับท่านบอกว่าท่านเชื่อกขาดครับผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา20ปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ําว่าเชื่อจะขาดยังไงหลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิดแต่พอคิดปุ๊บ ให้รู้สึกตัวให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับแล้วความคิดมันจะดับไปเองซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ20ปีผ่านไปครับโอเคผมเห็นความคิดเห็นความคิดมันดับครับต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิดพอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิดถามว่าดีไหมดีครับกิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเชื่อขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ยมันจะทำได้ยังไงจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมเห็นสภาวะที่มันว่างเรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลยหลังจากที่พยายามฝึกมา20ปีนะครับผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตนเข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชื่อขาดมันคืออะไรคือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่2วันเนี่ยท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูงท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บารมีท่านเต็มท่านก็นเลยบรรลุธรรมได้ง่ายได้อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกันแต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าในที่สุดนะครับ สองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อเราไปจับประเด็นผิดครับคิ่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับตัวที่จะทําให้บรรลุธรรมหรือเชื่อขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับประโยคทองนะครับที่จะทําให้เราบรรลุธรรมได้คือรู้ซื่อมันบ่มีอย่างครับหมายความว่ารู้เฉย มันไม่มีอะไรครับเมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับยกไปอย่างนั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยกนี่มันต้องแบบนี้สิครับมันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตนสภาวะนี้อะหลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปนะครับนั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนกันขาดพึงออกไปนี่แหละนั่นแหละครับคือสภาวะเชื่อขาดคือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป2 0 3 0ปีหรอกครับที่ผ่านมาเนี่ยเราโมยแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่มันยังมีตัวตนอยู่ครับมันยังมีตัวเราผู้ยกมืออยู่นี่ และตัวตนนี้มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบเนียนที่สุดเลยครับมันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติมันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติเรา่เป็นคนเห็นความคิดนั่นแหละมมนต้องรู้เฉยๆจริงๆครับหน้าที่ของจิตคือรู้ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่แหละครับรู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลยนั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้หมดความยึดเมื่อไหร่เชื่อขาดมาน่น้นครับ